สวัสดีครับ จะพามาดูดอกไม้ <laughs> ผู้ชายแท้ๆแต่มาดูดอกไม้ อันนี้ ปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับนะครับ ตามโคนต้นไม้ มันก็จะออกดอกอย่างเงี้ย สีเหลืองเต็ม ออกแบบแน่นๆเลย ดูต้นนั้นนะครับ พระอาทิตย์ส่อง พวกเนี้ย ดอกไม้พวกเนี้ยตามโคนต้นไม้นะครับ ปลูกเพื่อดูความสวยงาม แต่จริงๆแล้ว กินได้ครับ สวยงามก็ดี เอาไปต้มกิน ใส่กับน้ำตาลก็อร่อย ดอกนี้ แตกออกมานี่แน่นเพียบเลยครับเนี่ย เดี๋ยววางถุงเก็บกันครับ พอดีผม เก็บได้พอสมควร จอรอ ดอกใหม่ขึ้นเพียบเลย ดอกของเขาสีเหลืองเล็กๆเหมือนดาวเรือง มีกลิ่นหอมครับเนี่ย ปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับก็ดีนะครับ แบบเนี้ย เขาเรียก ต้นอะไรรู้ไหมครับเนี่ย ใบเล็กๆเหมือนออกทำนองผักชี เป็นฟันตั๊กแตนหยักๆนิดนึง อันนี้เขาเรียกดอกเก๊กฮวย ก็ ปลูกเพื่อความสวยงามครับ ตามต้นไม้ต่างๆเลย ต้นไหนปลูกต้นไม้ใหญ่ก็เอาเก๊กฮวยไปล้อมรอบ ก็ ดูสวยงามไปอีกแบบครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดอกเขาก็ใช้งานได้ เอาไปต้ม แก้เพิ่มความสดชื่น แก้ความดัน โอ้ยหลายโรคครับ ถ้าอยากรู้เยอะกว่านั้นไปเปิดดูใน Google ครับ เพราะสรรพคุณเขาเยอะเหลือเกิน เห็นไหมครับเนี่ย ก็เอาไปตากแดดสักวันสองวันพอมันแห้งๆแล้วก็ไปต้ม กับน้ำตาล พอต้มเสร็จก็ เข้าตู้เย็น แช่เย็น แค่นั้นก็อร่อยแล้ว ค่อนข้าง ออกดอกเยอะเลยครับเนี่ย เรียกว่าดอกถี่ยิบเลย ประโยชน์สองอย่างคือหนึ่งเพื่อความสวยงามสอง ต้มกินก็อร่อย หรือว่า ต้มเพื่อเป็นน้ำเก๊กฮวยแจกงานกฐิน แต่ว่าน้ำตาลแพงนะครับช่วงเนี้ย น้ำตาลแพงเหลือเกินหายากด้วย ผมก็ไม่เคยเห็นดอกเก๊กฮวยเหมือนกันตั้งแต่เกิดมา <laughs> พอดีเขา บอกให้มาเก็บเอามาลองดูดิมันเป็นยังไง ดอกกับ ทีเล็กๆไหนล่ะ ดูสภาพดอกเขาครับนิดเดียว แต่หอมนะครับเนี่ย เหมือนทานตะวันแต่ไซส์เล็กหน่อย สักชั่วโมงหนึ่งจะได้พอถุงไหมเนี่ยยังว่านี่ แต่แน่นดีนะครับ รุ่นเล็กๆนี่กำลังจ่อแถวเป็นแถว เลยออกมาใหม่ตูมๆเล็กๆนี่ อันนี้ก็บานแล้วอันนี้ก็รอจ่อยิ่งเด็ดยิ่งแตก ไอ้พวกเนี้ยรดน้ำไว้ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ผมว่าก็ดีนะมันก็ปลูกแล้วก็ดูสวยงามดี คือปลูกตามรีสอร์ททั่วไปอ่ะ ใครอยากกินก็มาเด็ดเอา ประโยชน์ก็มีเยอะแยะ สวยด้วยกินได้ด้วย บางอย่างก็ ปลูกแล้วกินไม่ได้ก็ไม่รู้จะปลูกทำไมเนาะเสียดายน้ำกับปุ๋ย แต่แบบนี้ก็ดีครับปลูกไปสวยด้วยกินได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ เรียกว่าเขาปลูกโอ้เยอะเหมือนกันแหละครับค่อนข้าง สองแถวตลอดแนวเลย เยอะจนเขากินไม่ไหวอ่ะ สวยงามครับ แน่นเหลืองดีจริงๆดอกเล็กๆ ก็ดีกว่าปลูกไอ้ ชนิดหนึ่งที่ออกคล้ายๆกันนะครับไอเนี่ย เหมือนกระดุมทองอะ กระดุมทองนั้นดูดอกเหลืองใบเขียวอย่างเดียวกินไม่ได้ ถึงเวลาก็ตัดทิ้งตัดทิ้งแต่อันเนี้ยปลูกแล้ว ออกดอกเพียบเหลืองสวยกินได้ อร่อยด้วย ไอ้ผึ้งกระตอม เพราะว่าดอกเขามีกลิ่นครับผึ้งก็มาตอมเรื่อยๆเลย สวยๆโอเคเลยครับ ครึ่งชั่วโมงครับ ได้แก่นี้แหละ ดอกเหลืองๆเล็กๆไม้ประดับกินได้ นานกว่านี้หลังคงหักแน่ครับ ดู แค่นี้ก็พอแล้ว